ตานหินสำหรับวันนี้ครับไฟท์ที่จะเป็นของผมสามารถป้องกันแชมป์ได้ก็ขอขอบคุณพี่น้อยครับเป็นเกียรติมากที่ได้ต่อยกับผู้ที่แกร่งที่สุดในหนึ่งร้อยห้าปอนด์ตั้งแต่อดีตแล้วก็ยังปัจจุบันครับ
เป็นไงเกมการชกเป็นไงวันนี้ครับ
ก็อาจจะเก่งๆหน่อยครับเพราะอาจจะเอ่อด้วย power ความเก๋าเกมของพี่น้อยครับอาจจะต่อยแบบเก่งๆหน่อยครับ
พี่น้อยสามสิบเจ็ดแล้วต่อยเราเนี้ยมองว่าพี่น้อยยังมีโอกาสกลับไปเป็นแชมป์โลกนะดูว่าไง
ก็อยู่ที่พี่น้อยครับ ถ้าพี่น้อยตั้งเป้าอีกก็น่าจะมีโอกาสครับ แต่ถ้าพี่น้อย <laughs> ถ้าพี่น้อยเหนื่อยแล้วก็น่าจะอยู่ที่ตัวพี่ครับ
อ๋อตามบอกว่าพี่น้อยว่าไงมะอนุนบอกว่าเรายังเป็นแชมป์ได้อยู่ อ่าเป็นไง
ก็ต้องกลับไปฟิตให้ให้มากกว่านี้ครับก็ให้น้องรักษาแชมป์ให้นานๆครับ น้องก็แข็งแรงอยู่แล้วครับ
ดูครับสำหรับเราเป็นไงผ่านพี่น้อยไปแล้วครับไฟต์ต่อไปเป็นไง
ก็ไฟต์ต่อไปก็อยู่ที่โปรโมเตอร์ครับว่าจะให้ต่อยเอ่อที่ไหนครับที่จังหวัดไหนครับก็อยู่ที่โปรโมเตอร์อีกทีนึงครับ
คะแนนวันนี้มันห่างไหมห่างไหมดูแล้วคะแนนมันห่างไหมไหมหรือว่าไงลูกคะแนน
ก็อยู่ที่กรรมการครับ ผมก็เป็นหน้าทำหน้าที่ต่อยกับพี่น้อยสองคนครับก็ไม่รู้ว่าการตัดสินใจเป็นยังไงครับ
มิตรภาพเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับ เป็นพี่เป็นน้องกันเดิมครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
นะครับมิตรภาพครับชกกันไปถ้าเป็นเพื่อนเหมือนเดิมเป็นพี่เป็นน้องนะครับอ่ะต่อหลังลูกก่อนครับโอเคนะครับกำลังใจกำลังใจครับนี่ครับชกกันมาชกกันชกไปชกมานะครับชกเสร็จลงมาก็เป็นพี่น้องกันนะครับ
โอเคครับ
นี่คือมิตรภาพบนสังเวียนนะครับ อาชีพเดียวกัน
นูนพี่ถามสั้นๆอ่าอนาคตวางไว้ยังไงครับ
อนาคต
กับเส้นทางมวยสากลอาชีพ
ก็ถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศก็ต้องซ้อม
อ่า
ออกอาวุธให้คมวันนี้ครับให้จะแจ้งกว่าวันนี้ครับ
ครับ วันนี้เราม
แล้วก็ speed หมัดครับ
ีมีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงไหม
ก็น่าจะเรื่อง speed หมัดครับ
ในความรู้สึก
ไม่ค่อยต่อเนื่องมากกว่าครับ
อ่า
ครับ
แล้วพูดถึงพี่น้อยหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็
ชกยากไหม
ก็ยากครับด้วยความเก๋าเกมของพี่เขาครับ ก็เป็นเป็นด่านหินเหมือนกันครับที่ทำให้ผมเข้าทำเกมยากเหมือนกันครับ
ครับ ส่วนไฟต์ต่อไปเสตังได้บอกอะไรเราบ้างอย่างครับ ว่า
ยังเลยครับอันนี้ยังเลยครับครับ ผม
ยังไม่มีกำหนดเลยว่าจะป้องกันอีกเมื่อไหร่
ยังไม่มีกำหนดครับ ต้องรอดูทางโปรโมเตอร์อีกทีหนึ่งครับ
อืม แล้วตอนนี้นูนเนี่ย อ่า ซ้อมตลอดหรือว่า จะต้องไปตอนนี้เราเป็น
อ่า เป็นเป็นทหารอยู่ครับแล้วครับ
อ๋อเป็นทหารอยู่
ผมครับเอ่อตอนนี้ก็ต้องไปรายงานตัวนะครับ แล้วถ้ามีรายการอีก
ครับ
อีกทีก็ให้บริษัททำหนังสือไปผมก็มาเก็บตัวครับ
แล้วก็ขอลามาเก็บ
มัน
ครับผม
ตัว
มันไอแต่แบบเนี้ยน้องมันมันเป็นอุปสรรคในการฟิตซ้อมไหมครับว่าเวลามีเอ่อรายการจะต้องไปรายงานตัวด้วยอะไรด้วยครับมันทำให้การซ้อมสะดุดไหม
อ่าก็เท่ากับช่วงพักประมาณเดือนหนึ่งพอดีครับ ในการทำหนังสือไปเดือนหนึ่งพอดีครับ ก็จะได้พักไปในตัวครับเดือนหนึ่งครับ ครับผม
ระยะเวลาในการฟิตซ้อมเนี่ย ถ้าจะต้องป้องกันแชมป์โลกนี่เราต้องใช้เวลาประมาณกี่เดือน
อ่า อย่างมากก็สองเดือนครับซ้อมเต็มที่ครับสามเดือนก็เตรียมร่างกายไปเดือนหนึ่งอีกสองเดือนก็ค่อยอัดครับผม
ส่วนน้ำหนัก 105 ปอนด์ของเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะ
ก็ครับก็ยืนระยะนี้มานานแล้วไม่มีปัญหาครับ
เราได้อัดฉีดจากดรพงศ์หนึ่งแสนบาท
ครับ
ครับ อยากจะขอบคุณใครไหมที่ทำให้เรามาถึงจุดเนี้ยครับ
ก็ขอบคุณซีพีครับ ขอบคุณเพชรดีครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนครับที่จัดรายการนี้เกิดขึ้นครับทำให้ผมได้ชกป้องกันแชมป์ครั้งที่11ครับกับพี่น้อยวันเฮงมีนะโยธินครับ แล้วก็สามารถป้องกันแชมป์ครั้งที่11ได้ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนมวยครับที่ติดตามชมแล้วก็เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดครับ ขอขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับน้อง
ส่งท้ายอีกนิดเดียว อ่า ความฝันของเราคือในการชกป้องกันแชมป์เนี่ยคืออยากจะทำลายสถิติของใครไหมหรือว่าอยากจะไปป้องกันแชมป์ต่างประเทศ
ก็อยาก
ความฝันใน
อยาก
เส้นทางมวยสากล
อยากไปต่างประเทศอีกสักไฟต์หนึ่งครับ เพราะว่าไม่ได้ไปต่างประเทศนานครับ หลังจากที่ไปจีนมาสามสี่ปีก็ไม่ได้ไปนานเลยครับ
อืม
ก็อยากไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถเป็นเบอร์หนึ่งของหนึ่งร้อยห้าปอนด์ได้หรือเปล่าครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
หมูเดือดครับผม
ความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษให้กับแชมป์โลกคนเก่งนะครับ จากท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ จาก CPF ประเทศไทยจำกัดนะครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะในวันนี้ 100,000บาทครับ โดยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับอันนี้เป็นกำลังใจให้กับผู้ชนะในค่ำคืนวันนี้นะครับและในลำดับต่อมานะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอดิตกฤษณวงศ์ครับ
คะแนนสูสีกันนะกูจะไม่ว่าเลย
เจริญผู้ว่าของจังหวัดคนครับมอบสิ่งสำคัญให้กับน็อกเอาท์ CPF ครับ
แม่ง ดูมวยกันไม่เป็นไงวะ คะแนน
ต่อได้อย่างงดงามครับ
ตีไหม ต่อยกันใหม่ต่อยกันใหม่
เฮงเฮง
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ
ใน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 มุมของเราหลังจากครบ 12 ยกนี่เรารู้สึกไง เรามั่นใจไหมน้อง
ท่านก็อาจจะได้ทราบข่าวกันแล้วนะครับว่ามีนักมวย
ผมว่าคะแนนเรายังเหลื่อมอยู่นิดๆครับ
อ๋อมอง
หนึ่งรายนะครับ ที่ชื่อว่าปานเพชรพดุงชัย muaythai
มองว่าสูสี
ใช่ครับ
นะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับชกแล้ว
อ่าอ่าอ่าแล้วจากผลคะแนนออกมารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็
ก็โดนน็อกและตอนนี้ต้องบอ
ผิดหวังนิดนึงมันห่างกันไป
อ๋อคะแนนห่าง
กว่าอาการ
ร้อยสิบ
เกินไป
โคม่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับล่าสุดคุณ
เก้าร้อยเก้าร้อยแปด
วันนี้ร่างกายดีมากเลยวันเฮง
สุภกิจเจียววนนท์นะครับประธานกรรมการเครือผู้ผ่านจำกัดนะครับ
พอใจผลงานตัวเองไหมครับ
ก็พอใจครับเพราะว่า
ก็สายตรงมาหาดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์เลยนะครับเพื่อจะให้ช่วยเหลือครอบครัวของปานเพชรพดุงชัย
ไฟไฟเราเราไม่แก้ตัวว่า
muaythai ครับเดี๋ยวเรียน
เราไม่ได้สะดุดเลย
ครับ
เชิญให้ท่านดรพงศ์นะครับพูดถึงกรณีนี้หน่อยครับ
น้ำหนัก ก่อนชกก็ ไฟที่ผ่านมามันห้าสิบโลไม่ได้เกณฑ์อะ
อืมอืม
แต่ไฟนี้มันขึ้นมาห้าสิบสองมันพอเกณฑ์ก็เลยเร่งไม่ขึ้นนะ
ครับ ชกยากไหมน้องครับชกยากไหม
ก็ถามว่ายากไหมมันก็ยากระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขาแน่น
เนี่ยตรงตรงไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเกมมันอึดอัดครับการชกครับน็อกเอาท์ครั้งนี้
เขามันต่อยเขาต่อยก็ไม่มีอะไรแค่ ยับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามแค่นี้ครับ
อืมอืมอืม
ไม่มีลูกอันตรายอะไร
ในมุมมองของเราคิดว่ามีโอกาสเจอกันอีกครั้งใช่ไหม
ก็น่าจะมีโอกาส
ส่วนตัวเรานี่วางแผนกับอนาคตมวยไว้ไงบ้างครับวันเอง
ก็วางแผนครับ ก็ยังไงอาจารย์
ยังไปต่อนะ หรือว่ายังไง คือคือแฟนมวยอยากรู้ว่าเนี่ยหลังจากไฟต์นี้แล้ววันเฮงจะเอาไงต่อครับ ไปต่อหรือว่าตัดสินใจแขวนนวมเลย
ก็ ถ้ามีถ้ามีโอกาสก็ไปต่อครับเพราะว่าเรายังไม่ได้หมดสภาพผู้เล่น
อืม ดูจากร่างกายวันนี้นี่ไปได้อีกใช่ไหม
ก็
แฟนมวยให้กำลังใจวันเฮงเพียบเลย มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับ
ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนมวยครับที่เชียร์ตลอดครับทำหน้าที่แล้วครับ
สู้ๆครับวันเฮงเป็นกำลังใจให้ครับผมอืมพี่แหลมครับ พี่แหลมขออนุญาตนิดนึงครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่แหลม
ก็ชกมันออกมาเราก็เราก็ทำดีที่สุดแล้ว
ครับ
เขาตัดสินมาบางนี้เราก็ต้องยอมรับในคำตัดสินนะครับ
อืม ครับ
ก็แล้วแต่มุมมองของผู้ตัดสินเขา
เมื่อเมื่อสักครู่นี้เห็นเจ๊หนูรู้สึกว่าไม่ไม่พอใจกับคะแนนที่ออกมา อาจารย์สุภาพมีมีความเห็นอย่างไรบ้างครับกับคะแนน
มันบางทีก็ไม่รู้เขาให้คะแนนยังไง เพราะว่าความการต่อยเข้าเป้าชัดเจน เราต่อยเข้าเป้าอ่ะ
ครับ
เขาต่อยออกมานี่มันติดท่อนแขนติดอะไรหมด ความชัดเจนมันไม่รู้เขาจะให้ยังไง
ดูจากร่างกายวันเฮงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีดีกว่าหลาย ๆ ไฟท์ที่ผ่านมาอาจารย์สุภาพมองว่าอนาคตวันเฮงนี่ไปต่อได้ไหมครับ
ยังต่อยต่อได้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อ
อืมเมื่อกี้เขาบอกว่าก็ถ้ามีโอกาสก็ไปต่อพี่แหลมมองว่าวันเฮงมีโอกาสกลับมาเป็นแชมป์โลกได้อีกไหมครับ
ก็ ไปต่อได้ ก็ยังมีโอกาสครับ เพราะว่าเขาก็ยังฟอร์มอย่างนี้ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ดูดูไม่ได้แพ้
อืม ครับ
คนดูทางบ้านเขาก็มองอีกมุมหนึ่งแล้วแต่คะแนนออกมาอย่างนี้ก็
ครับ ก็ยอมรับ
ต้องยอมรับคำตัดสินครับ
ครับ ผมสู้ๆครับพี่แหลมเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับที่เป็น